อ่ะสวัสดีทุกคนเลยนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะฮะคลิปนี้อาจจะแปลกตานิดนึงนะครับเพราะว่าผม อ่าอัดหน้าจอนะครับบนมือถือของผมเองนะครับก็คือวันนี้จะไม่ได้มาเล่นเกมหรืออะไรนะครับวันนี้ตั้งใจจะมาชี้แจงนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกคนเลยนะฮะที่ติดตามผม อยู่บน YouTube นะครับทั้งหมด สองร้อยยี่สิบเจ็ด Subscribe นะฮะขอบคุณทุกคนจริงๆเลยนะฮะก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามผมนะครับทุกคนที่เข้ามารับชมเวลาผม live stream นะครับหรือเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกับผมนะฮะผมดีใจจริงๆนะฮะแล้วก็จำพวกคุณได้หมดนะครับยังไงเนี่ยวันนี้นะฮะ ผมจะมาชี้แจงว่าผมอาจจะไม่ได้ live stream นะครับเกมเนี่ย บน YouTube แล้วนะครับเพราะว่าหลายๆอย่างนะฮะ ทำให้ผมตัดสินใจนะครับที่จะเริ่มต้นนะครับ ย้ายไปทำเพจ Official นะครับบน Facebook นั่นเองนะครับก็คือง่ายๆนะฮะผมจะมาชี้แจงว่าผมกำลังจะย้ายไป Facebook แล้วนะครับถามว่า YouTube นะฮะผมจะทำต่อไหมนะฮะจริงๆผมไม่ได้หายไปไหนนะผมก็ยังอยู่กับ YouTube ต่อไปแต่ว่าผมคงไม่ได้มาในรูปแบบ live stream นะครับอาจจะเป็นในรูปแบบของการทำคลิปนะฮะตัดต่อคลิปลงนะครับไฮไลท์สนุกๆนะฮะในอนาคตนะครับส่วนการ live stream ทุกอย่างนะครับผมจะย้ายไปไลฟ์บน Facebook Page ของผมแล้วนะครับผมยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะฮะเข้าไปติดตามด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นใน YouTube ผมนะฮะก็จะเห็นว่ายอดคนดูนะครับยอดวิวเนี่ยค่อนข้างจะน้อยนะครับ กว่าที่ผมตั้งใจไว้นะฮะหรือตั้งเป้าไว้ นะครับซึ่งก็เลยทำให้ผมตัดสินใจที่จะย้ายไปลองทำบน Facebook นะครับและผมก็ได้ทำมาประมาณเกือบๆจะหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับได้เห็นสิ่งที่แตกต่างค่อนข้างเยอะมากนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูบน Facebook กันเลยนะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็น Facebook ของผมเองนะครับเป็น Geronimo นะครับซึ่ง อันนี้จะเป็นเพจของผมนั่นเองครับเพจ Gero นะครับชื่อว่า Gero นะครับสามารถค้นหาได้โดยการพิมพ์ว่า Gero เอฟ พี เอส นะครับจะเห็นเนี่ยฮะใต้คำว่า Gero นะครับเพื่อนๆสามารถค้นหาได้เลยนะครับ Gero เอฟ พี เอส นะครับก็จะเจอเลยนะครับ กดเข้ามานะฮะก็จะมีลิงก์นะครับตรง Watch Video เนี่ยจะเป็นลิงก์ต่อไปยัง YouTube นะครับ อ่าก็ตอนนี้นะฮะผู้ติดตามที่ผมสร้างมาไม่ถึงสัปดาห์นะฮะมีผู้ติดตามไปแล้วทั้งหมดเนี่ยสี่สิบสองคนนะครับกดไลค์สามสิบเก้าคนนะครับ Target แรกของผมนะฮะคือหนึ่งร้อยผู้ติดตามนะครับถามว่าทำไมผมต้องการหนึ่งร้อยผู้ติดตามนะครับจริงๆเนี่ยมันมีเหตุผลนะฮะเงื่อนไขก็คือว่า ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับผมจะ live stream บน YouTube เนี่ยด้วยความชัดที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ เอช ดี นะฮะแล้วก็ความลื่น หกสิบ เอฟ พี เอส ถูกไหมครับแต่เมื่อผมย้ายมาบน Facebook เนี่ย บ ผมจะยังไม่สามารถที่จะไลฟ์นะครับ ในระดับ หกสิบ เอฟ พี เอส ความลื่นนั้นได้นะครับ เพราะทาง Facebook เนี่ยทำการล็อกไว้อยู่นะครับ โดยการที่ผมจะต้องทำเหมือนเป็นอารมณ์แบบเป็น quest หรือภารกิจนะฮะ ก็คือเป้าหมายนั่นเองนะครับ ก็คือจะต้องมีผู้ติดตามถึง หนึ่งร้อย คนนะครับ เมื่อผมมีผู้ติดตามครบ หนึ่งร้อย คนแล้วนะครับ ทาง Facebook เนี่ยก็จะปลดล็อกนะครับให้ผมสามารถ stream ความลื่นนะครับ หรือความชัดเนี่ยได้ตามที่ผม stream ตาม YouTube เลยนะ ก็คือความลื่น หกสิบ เอฟ พี เอส เลยนะครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่ถึง ร้อย นะครับ ก็แค่ สี่สิบ กว่าคนนะครับ ก็ความลื่นก็จะประมาณ สามสิบ เอฟ พี เอส เท่านั้นเองนะครับ แต่ว่ามันก็พอดูได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนี่ยฮะ ผมจะให้ดูความแตกต่างนะครับ นี่เลยครับ อ่ะเอาแค่ตัวนี้เลยนะฮะ คือผมก็ไลฟ์มาทุกวันนะครับ ก็ประมาณ สี่ห้า วันแล้วแหละ เกือบเกือบสัปดาห์หนึ่งแล้วนะครับ ดูยอดคนดูนะครับ อันนี้เป็นคลิปแรกนะฮะ คลิปแรกๆนะครับ ดูครับ สองร้อย กว่าคนเลยนะ สองร้อย กว่าวิวนะครับ ยิ่งมาล่าสุดเมื่อวานเมื่อคืนนะฮะ สดๆร้อนๆนะครับก็แปดร้อย กว่าวิวเลยนะครับ ซึ่ง หลายๆอย่างนะฮะทำให้ผมรู้สึกว่าเออแบบ เราน่าจะลองย้ายมา Facebook นะอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็เลยอยากจะมาเชิญเพื่อนๆทุกคนนะครับ ช่วยมากดไลค์กดติดตามแฟนเพจ Gero ของผมนะฮะบน Facebook ด้วยแล้วก็ ย้ายมาดูบน Facebook กันนะครับ เพราะว่า คนที่ดูผมใน YouTube เนี่ยที่พิมพ์มาเม้นเนี่ยผมจำได้หมดเลยนะ ยังไงก็ ถ้าคุณย้ายมาดูผมติดตามผมบน Facebook แล้วเนี่ย ถ้าผมไลฟ์เนี่ยคุณสามารถพิมพ์แสดงความคิดเห็นมาพูดคุยกับผมได้นะครับ แล้วก็แจ้งชื่อได้ด้วย ผมจำได้นะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ Target นะครับ เป้าหมายก็คือ ร้อย ผู้ติดตามแรกนะครับ ยังไงผมก็ต้องขอบคุณอีกครั้งนะสำหรับทุกคนเลยนะครับ ที่เข้ามาติดตามผมนะ เข้ามาติดตามผมบนอ่า YouTube นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะชี้แจงว่าโอเค เชิญชวนนะครับ ย้ายไป Facebook กันด้วยนะครับ แล้วก็ เราจะย้ายไปด้วยกันนะฮะ แล้วก็ไปดูไปพูดคุยกันเหมือนเดิมนะครับบน Facebook เองนะฮะ น่าจะเข้าถึงง่ายกว่าด้วยนะครับเนี่ยฮะ จะเห็นว่าคนดูจะเยอะนะฮะกว่าบน YouTube ค่อนข้างหลายเท่านะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ฝากติดตามผม Gero นะครับ คนเดิมนะฮะบนเกมอ่าบน Facebook ด้วยนะครับ และอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะฮะ อีกอนาคตเนี่ยจะมีเกมใหม่ๆมานะครับ ซึ่งผมก็ตั้งใจไว้แล้วแหละว่าผมจะไลฟ์ เกมใหม่ๆด้วยนะครับ จะเป็นเกมอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะ ยังไงก็ฝากไว้เท่านี้นะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับ คืนนี้นะฮะผมมี live stream บน Facebook ด้วยนะครับ คืนนี้เลยนะฮะยังไงใครฟอร์เนี่ยก็สามารถ รอดูผมได้เลยนะครับ คืนนี้นะครับ แล้วก็ไปพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยน่าจะพอแค่นี้แล้วนะครับ ยังไงก็ขอบคุณจริงๆนะฮะทุกกำลังใจทุกการติดตามเลยนะฮะยังไงก็อย่าลืมไปติดตามผมบนเฟซด้วยนะ ตามผมไปนะครับ แล้วก็เราจะไปด้วยกันพูดคุยไปด้วยกันในอนาคตนะครับ เราจะอยู่ไปกันอีกยาวๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบการอัดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเจอเพื่อนๆทุกคนนะครับบน Facebook Live ของผมด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็สวัสดีครับ เจอกันครับผม